สวัสดีนะสุเอ็กซ์ซัง
สวัสดีร้านเธอนั่งมี
มื้อนี้อาสิว่า มาเบิ่งบัด โอ้ผู้สะเดา อาสิพามาเบิ่งแถวน่ะนี่
นี่นี่ นี่ก็น่า
โอ้ คมมันยังจะใหญ่แต่แต่บ่เคยเห็นมาอ้างขวมาหาเบิ่งจังซี่ นี่แม่ยังนี่จักโตนึง
ไม่ที่เราหรอก
แม่งขี้เหลา จักคือกัน สิมีปลาด้วยบ่อยากเบิ่งคือกันได้นี่ โอ้ย
มาบังมา
ท่านผู้ชม ดูดิท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมอ๋อเกือบเคยปีน
อืม ไป ท่านผู้ชมดูดิอันใหญ่เกิน ท่านผู้ชม ว้าวโตโต ผู้ชม ดูดิ ทุกคนเคยมาอาบไหม คนนี่หลุมใหญ่เลยนี่
หลุมน้อย หลุมใหญ่หลุมน้อย
อุ้ยมีปลา มีปลา
โอ้ อุ้ยป้า
อุ้ยปลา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 อุ้ย นี่อ่ะมีปลา ปลาปลา ปลาเสร็จแล้ว ขนมมี มีบักขามมีขนมมีน้ำนี่ตัวนี้เอากินบัวไลนี่ตัวนี้พี่หาถึงมากินในมือนี้ กินเลย น้ำ นะ อร่อยอืม กรอบตั้งสมน้ำอีก อืม อืม เอากินกับตานั่นนี่ ตากับมาเบิงน้ำ อืม อืม ฮะ อืม ต้องนำป๊บป๊บป๊บเลย อืม อืม อร่อยสุดยอดเลย ถ้าท่านผู้ชมอยาก
โอ้ตัว
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับหยุดกดอยู่ตรงนี้ แต่ก็ขอบคุณครับแล้วจะมากินเลย อืม
อืม นี่ท่านผู้ชม ใบไม้
อืม ฮะไม่ไหวเลย เมื่อกี้เราเห็นแมงเอียงก็ไม่รู้เหมือนกันนี่บินไปตรงนู้น นี่อะไรอีก บินไปตรงนู้นไม่เห็นนะ อืมอร่อยมากๆเลย นั่นอยู่หินเลยนี่
ยังไม่เห็นเลย
ดูดิ มีปลาเยอะแยะเลยนี่ อุ้ยอยู่ตรงนั้นเลย อู้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อืม อืม ง่ายมากเลยท่านผู้ชม อ่ะนี่
เอาเรื่อง
ไปไม่กิน
เออ
ไป กินน้ำก่อนอยากกินน้ำด่ะ ท่านผู้ชม เราไม่ได้กินน้ำแบบซี่นะเรากินน้ำเปล่า กินต่อ อืม กูกินนี่ฮะมึงเอ้ย
น้องตรงน้ำ แล้วก็นุ่มให้ปลากิน
กินแต่ว่าอีกตัวนึง ฮะ เอา บังป่าใหญ่จะพูด ฮะ ฮะ อ๋อ ตึง ท่านผู้ชมมื้อนี้เขาไม่เห็นแมงครับนั่นนั่นไง ท่านผู้ชม นั่นไงเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับนี่
แล่
อุ้ย
ไป
นี่ไง แมงครับแมงครับ ครับแมงครับ แมงครับ อือ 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 พยา มันกัด
อุ๊ย
เอาอีกเร็ว เอามา อันกัด ฮะ อย่าอันกัด
นี่จับ จับก้นมันนี่นะ จับก้นมันหมอยจับหัวมัน จับเพียงก้นมัน จับดิเออ อย่าบอกที่
ท่านผู้ชม นี่ไงเราจับมาไล่แล้ว เอาไงท่านผู้ชม
วันนี้จะมาเบิ่งหมักเหมาเนาะท่านผู้ชมเนาะ อู้หมักเหมาเนาะต้นหมักเหมาอยู่ภูสะเดา อู้ท่านผู้ชมเห็นเนาะต้น วันนี้ฝนกำลังตก แซ่บๆเลยเนี่ยมากินนำกันเด้อ บ้านจะมีบ่บ้านเจ้านี่นี่นี่ มันเป็นแบบนี้เนาะหมากมันหมักเหมา หลายหลายเลยบ้านภูสะเดาเขานี่ไผไป หายมีคนมากมันกินเนาะ ขึ้นมาทางขั้นใดเดินก็ได้โก้มันจะอยู่ไกลคำลำหลายหลายอย่าง แถวบริเวณนี่สิมีอยู่ประมาณสิบกว่าโก อืมแซ่บอยู่เลย แม่นเบิดนี่มันบ่ ผักเมามันบ่หลาย หลายเลย ถ้าว่าไผอยากสมเนี่ยยังตำแจวมาเลยแบบมา ผู้สะเดาอย่างเนี้ย มันนี่มากับหลานสองคน หมักเมาหลายหลายอย่างว่าเพียงอืมแซ่บเลย เป็นยานี่ว่าฝาดสมๆ เปรี้ยวๆ แซ่บแซ่บ มานั้นมันอย่างข้างอยู่ปากเส้นกันยางเที่ยวขึ้นมาทาง มาข้างในครับต้นมันก็อยู่นี่แล้ว